แล้วมีการจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงบ้างครับ stress กับเรื่องงานก็ก็ระดับหนึ่งแล้วเนาะแล้วเวลาเราเจอ stress แบบบางทีไม่ใช่ stress จากคนไข้หรอกโอเคคำพูดที่ผมเชื่อว่าน่าจะเจ็บปวดสุดในหมอ repro คือแบบหมอทำไมไม่ท้องอะ
อ่า
ใช่ไหม
วิธีการจัดการเนาะมันพอมันผ่านผ่านมาเรื่อยๆมันมีทั้งเคสสำเร็จและไม่สำเร็จแล้วเคสที่ไม่สำเร็จพอทำต่อไปมันก็สำเร็จเพราะฉะนั้นมันเห็นภาพหมดแล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อืม
เราเห็นเหมือนล่วงหน้าไปแล้วแต่ว่าคนไข้อาจจะยังไม่เห็น
อืม
หน้าที่ที่เราได้เรียนรู้มาเนาะก็คือการที่เราจะต้องเข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่พาคนไข้อ่ะผ่านจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองให้ได้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะมานั่งแบบร้องห่มร้องไห้เลย
อื
ไม่ควรเนาะเราอาจจะ
ม
ดาวสักนาทีหนึ่งหลังจากเห็นผลและต้องพอ
แบบหมายถึงว่าอ่าเห็นเบต้าซีจีคือฮอร์โมนการตั้งครรภ์แล้วแบบ
อ่า ไม่ขึ้น
อืมไม่ขึ้น
อ่าเราก็ดาว แล้วเราก็ต้องกลับมาปุ๊บเรารู้ step ต่อไปแล้วเราต้องมาถึงคนไข้มาเราต้องเข้มแข็งแล้วก็พาเขาผ่านจุดที่เขาอาจจะ
อืม อืม
down มากๆเนาะไปให้ได้เพื่อที่จะไปก้าวต่อไปเพราะเราเห็นหมดแล้วว่า
อืม
เคสนี้ถ้าสมมติครั้งแรกไม่สำเร็จเคสสองเราทำอะไรให้มันสำเร็จได้เออ
ครับ เหมือนเปลี่ยนทางหรือจะหาสาเหตุอื่นหรือลอง่ทำ
ใช่ ใช
process อย่างอื่นดูไหม
ใช่
แล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่า
ถูกต้อง